ผมแบ่งกลุ่มคนเนี่ยเป็นกลุ่มแต่ละหมู่บ้านแล้วก็ให้ยก ตัวอย่างของคนมาหนึ่งคน แล้วก็ให้เล่าแผนชีวิตว่ากิจกรรมเขามีอะไรบ้างในชีวิต แล้วก็บอกว่ากิจกรรมนั้นไหนลองแบ่งออกมาที่คิดอย่างเป็นระบบว่ากิจกรรมสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครอบครัวกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณทำให้แต่กับชุมชนสังคม น่าสนใจ เสร็จแล้วเนี่ยปีห้าสิบว่าไงห้าสิบมีกิจกรรมอะไรลองยกมาหนึ่งกิจกรรมนะ ยกมาหนึ่งกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตและครอบครัวมากที่สุด ใช่ไหมครับก็ยกมา แล้วก็สอนวิธีวางแผนแบบง่ายๆผมประยุกต์ใช้ การวางแผนในธุรกิจเนี่ยให้ง่ายมากเลยมีความชัดเจนมากเริ่มจากปัญหา ปัญหาคือช่องว่างนะครับช่องว่างระหว่าง สิ่งที่เป็นจริงกับแผนในอนาคตคือเป้าเช่น มีอาชีพหนึ่งเขาเพาะ ลูกไก่มง นะครับลูกไก่มงเนี่ยขาย เขาเคยได้แม่ไก่หนึ่งตัวเนี่ยไก่ มีลูกได้สามสิบตัวแล้วขายเขาตั้งเป้าเป็นสี่สิบตัว เพราะฉะนั้นปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือสี่สิบลบด้วยสามสิบคือสิบปัญหาต้องเป็นตัวเลขนะครับไม่พูดลอยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เขามองว่าถ้าจะเดินไปสู่เป้าตรงนั้นคุณต้อง ไประมัดระวังจุดไหนบ้างที่ผมเรียกว่าจุดคอขวด นะครับคือจุดเปลี่ยน เป็นจุดที่เราจัดการได้ นะครับผมจะยกตัวอย่างนะ จุดคอขวดที่เราควรจะเลือกมาทำเนี่ยเป็นจุดคอขวดที่เราลงทุนลงแรงลงเวลาไปนิดเดียวแล้วมันเปลี่ยนเช่น น้ำมันมีความร้อนอยู่ เก้าสิบเก้าองศา เราเติมไฟไปเพียงหนึ่งองศามันเปลี่ยนเป็นไอน้ำเลย เปลี่ยนสภาพนะครับให้เขาวิเคราะห์ เรารู้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ เราจะโทษคนอื่นนี่เปลี่ยนวิธีคิดคนเลยนะ จุดคอขวดเหล่านั้นต้องเป็นจุดคอขวดที่เราจัดการมันได้จุดคอขวดอื่นเราไม่เอามาเป็นจุดคอขวด เช่น พ่อหลวงไม่ดี <laughs> ไม่เกี่ยว จุดคอขวดที่คุณจัดการเองได้น่าสนใจครับ แล้วไม่ให้เลือกเกินสี่จุดคอขวดแล้วมาหาวิธี นะครับแต่ละวิธีการนั้นเนี่ยผมประยุกต์ใช้ของโตโยต้ามา โอโนะดังมากใช่ไหมครับ โอโนะบอกว่าการแก้ปัญหาอย่าแก้ที่ ปลายเหตุ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาทุกครั้งให้ถามคำว่าทำไมมากกว่าห้าครั้งขึ้นไป ยกตัวอย่างนะครับทำไมเครื่องจักรหยุดทำงานเพราะฟิวส์ขาด เครื่องจักรทำงานร้อนเกินไป ไปเปลี่ยนฟิวส์เฉยๆฟิวส์ก็ขาด ถามต่อทำไมเครื่องจักรทำงานร้อนเกินไปบอกระบบหล่อลื่นที่ประเก็นไม่ดีทำไมระบบหล่อลื่นที่ประเก็นไม่ดีเพราะว่าปั๊มทำงานผิดปกติทำไมปั๊มทำงานผิดผิดปกติเพราะว่าแกนปั๊มหักทำไมแกนปั๊มหักเพราะว่า ตะแกรงกรองนั้นมีขี้น้ำมันติดอยู่ข้างใน โอโน่บอกว่าจะแก้ปัญหาต้องถามคำว่าทำไมมากกว่าห้าครั้ง แล้วไปแก้ที่ต้นตอฉะนั้น เรามักคิดเยอะแยะใช่ไหมครับว่าแก้อย่างงู้นอย่างนี้เจอคำถามโอโน่ใบ้ ตอบไม่ได้ แก้ที่ต้นตอตรงไหนครับ กิจกรรมที่หนึ่งแก้ที่ต้นตอคือไปทำความสะอาดเครื่อง ตะแกรงน้ำมันที่มีขี้เขม่า กิจกรรมที่สองอะไรครับไปไปเปลี่ยนแกนปั๊ม เพราะนั้นปั๊มทำงานดีระบบหล่อลื่นดีไปเปลี่ยนฟิวส์สามกิจกรรมจบ ชัดมาก น่าสนใจมากผมไม่สอนเด็กเลยนะ อาจารย์สนใจกันใหญ่สอนง่ายๆอย่างนี้ วันนี้น่าสนใจครับ เรากำลังจะรับรุ่นที่สาม รุ่นแรกเราได้นักศึกษาเท่ากี่คนปวชเราได้ยี่สิบห้าคนจากห้าหมู่บ้านรุ่นที่สองได้เท่าไหร่ท่านทราบ หกสิบสี่จากแปด ผมจะดูว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่ เรามีเรื่องหลักสูตรท้องถิ่นใช่ไหมวันนี้น่าสนใจนะครับ วันนี้เราไปให้คุณค่ากับคนที่เปลือกคนนี้เรียนสูงคนนี้ตำแหน่ง คนนี้ร่ำรวย อาจารย์ประถมใน แถวนั้นไม่เคยมองคนพวกนี้มีคุณค่าเลยวันนี้เริ่มมอง วันนี้เริ่มเอานักศึกษาเหล่านี้ไปสอนที่โรงเรียนประถม ในหลักสูตรท้องถิ่นเห็นไหมครับคนเดิม คนเดิม นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าการปฏิรูปการศึกษานั้น ขอให้เริ่มที่ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วบวกด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เรียนรู้จากชีวิตจริง พอผมสอนแผน ให้การบ้านไปทำแผนส่งทำไมครับไปดูสิครับเขาเขียนภาษาไทยถูกไหมก็ให้ผ่านวิชาภาษาไทย เห็นไหมครับเอาแผนไปปฏิบัติดูได้ลูกไก่ขายตามที่อย่างนั้นไหม น่าจะเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าชีวิต คือการศึกษา ชีวิตคือการศึกษาทุกลมหายใจสิ่งที่เรามาจัดตั้งกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยจนถึงบัณฑิตวิทยาลัยต่างๆผมเรียกว่าเป็นการศึกษาจัดตั้งทั้งสิ้น เราจะสร้างการศึกษาจัดตั้งอย่างไรให้คนของเราพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น เราจะจัดกระบวนการอย่างไรให้ชุมชนแข็งแรงเร็วขึ้น นะครับการศึกษาที่แท้จริงคือลมหายใจของเรานั่นแหละ ตั้งแต่ตื่นถึงนอน นะครับผมคิดว่าเราต้องเข้าใจเรื่องการศึกษาใหม่ นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราสอนทำแผนชีวิตเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงอันนี้ก็เป็นให้เห็นนะครับทางศูนย์พัฒนาอาชีพก็ให้ความร่วมมือดีมากอย่างนี้สิครับเราอยากจะเห็น งาน นะครับเราอยากจะเห็นงานอย่างนี้เกิดขึ้น